耳朵。
หรือตอ หูทิพย์ ได้ยินในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน ที่พูดว่าหูทิพย์นั้นหาได้หมายถึงหูวิเศษแต่ประการใดไม่ แต่หมายถึงหูธรรมดาธรรมดาที่คนเรามีกันนั่นแหละ แต่เป็นหูที่แตกต่างจากคนธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป เป็นหูของผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เหตุเพราะเขาได้ฝึกฝนตนเองให้ติดนิสัย ใช้หูรับฟังเฉพาะแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นสาระที่เกิดประโยชน์ สิ่งที่ประเทืองปัญญา การกระทำเช่นนี้บ่อยๆเป็นประจำ นานวันเข้า หูเขาเลยกลายเป็นหูทิพย์ กลายเป็นหูแห่งปัญญา หูที่เป็นหูทิพย์ หูที่เป็นหูแห่งปัญญา จะได้ยินสิ่งดีๆ ข่าวสารดีๆ ข้อมูลดีๆ ที่คนอื่นไม่ได้ยิน ทำให้เขาสามารถนำสิ่งดีๆ ที่ได้ยินเหล่านี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต ไปใช้ในการทำงานทำการ ไปใช้ในการประกอบธุรกิจการค้าต่างๆ จนได้เป็นผู้ประสบความสำเร็จ ในขณะที่คนธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป จะเลือกฟังแต่สิ่งที่ตนเองพอใจ สิ่งที่ตนเองถูกใจเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสิ่งที่ไร้สาระประโยชน์ ไม่ได้ประเทืองปัญญาแม้เพียงน้อยนิด เมื่อติดนิสัยการฟังเช่นนี้บ่อยๆเป็นประจำ หูของเขาจึงเป็นหูธรรมดาธรรมดา เช่นเดียวกับหูของผู้คนทั่วๆไป ชีวิตจึงเป็นชีวิตธรรมดาธรรมดา ชีวิตจึงมีแต่ความไร้สาระ ชีวิตมีแต่ความขัดสน มีแต่ความทุกข์ หากเราต้องการเปลี่ยนชีวิตไปสู่ความสำเร็จมากกว่าที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ เราก็ลองมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการฟังใหม่ ให้เป็นการฟังที่ทำให้เรามีหูเป็นหูทิพย์ เป็นหูแห่งปัญญา เช่นเดียวกับผู้ที่ประสบความสำเร็จที่เขากระทำกัน หลักง่ายๆที่จะทำให้หูของเราเป็นหูทิพย์ เป็นหูแห่งปัญญา คือเราต้องใช้หูของเรารับฟังแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นสาระ สิ่งที่จะประเทืองปัญญา เลิกใช้หูของเรารับฟังแต่สิ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่เป็นขยะ อันว่าหูของเรานั้นเป็นอวัยวะหลักใหญ่ในการรับสัญญาณ เช่นเดียวกับดวงตา สัญญาณทางเสียงมีมากมายในแต่ละวัน มีทั้งสัญญาณที่ดีและเลว ส่วนใหญ่เป็นสัญญาณที่เลว สัญญาณที่เป็นขยะ หากเรารับหมด หูของเราก็จะเต็มไปด้วยขยะ เป็นหูขยะแทนที่จะเป็นหูทิพย์ เป็นหูแห่งปัญญา สัญญาณที่เรารับฟังนั้นมีทั้งจากการพูดคุยโดยตรงในสังคมเพื่อนฝูง จากสื่อต่างๆ โดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดีย การพูดคุยในสังคมเพื่อนฝูง หากเราพูดคุยในกลุ่มเพื่อนที่เป็นผู้รู้ เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร เราก็มีโอกาสในการรับฟังข้อมูลดีๆ ข้อมูลที่ประเทืองปัญญา หากเราพูดคุยในกลุ่มเพื่อนธรรมดาธรรมดา ส่วนใหญ่ก็จะพูดคุยในเรื่องของสัพเพเหระ หากเราพูดคุยในกลุ่มเพื่อนที่ชอบนินทา ก็จะคุยกันในเรื่องที่นินทาชาวบ้าน วันดีคืนดี อาจจะได้ยินเรื่องที่นินทาถึงตัวเรา ทำให้เราหงุดหงิด ทำให้เราไม่พอใจ และเป็นทุกข์ เพราะเรื่องที่เขานินทาเรานั้นไม่เป็นความจริง เป็นการใส่ร้าย อาจจะทำให้เราโกรธเราแค้น แต่ก็ไม่สามารถไปแก้ตัวหรือไปตอบโต้ได้ เปรียบไปเหมือนเราเดินอยู่ริมถนน มีหมาตัวหนึ่งมาเห่าใส่เรา เราจะก้มลงไปเห่าตอบมันไหม เราคงไม่ทำเช่นนั้นแน่นอน แต่การที่เราเอาคำนินทาของคนอื่นมาเป็นอารมณ์นั้น มันแตกต่างกับการก้มลงไปเห่าตอบหมาตรงไหน ดังนั้นผู้ที่ประสบความสำเร็จ มักจะหลีกเลี่ยงไม่เข้าพูดคุยในกลุ่มเพื่อนที่ชอบนินทากัน เพราะจะได้ขยะกลับบ้าน แต่จะชอบเข้าไปพูดคุยในกลุ่มเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร เพราะจะได้สาระกลับบ้าน อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้รับฟังมากในแต่ละวัน ก็คือมาจากโซเชียลมีเดีย ที่มาจากทุกหนทุกแห่ง มาจากทั่วโลก มีทั้งข้อมูลจริง ข้อมูลปลอม ข้อมูลหลอก ข้อมูลลวง ข้อมูล3ประการหลังนี้เป็นข้อมูลที่ไร้สาระ เป็นข้อมูลขยะ เราต้องไม่ไปสนใจให้ปัดผ่านทิ้งไป ส่วนข้อมูลจริงก็มีข้อมูลที่ประเทืองปัญญา อย่างเช่นบทความดีๆ ความรู้ดีๆ ที่คนจิตใจดีอาสามาเผยแพร่ให้เราเรียนรู้กัน รวมทั้งเพลงต่างๆที่ให้ความบันเทิง ซึ่งเราฟังได้ แต่ต้องไม่มากไปกว่าการฟังเรื่องความรู้ต่างๆ มิฉะนั้นหูของเราจะกลายเป็นหูแห่งเพลงไป หาใช่หูแห่งปัญญา คนมีหูทิพย์ดีอย่างไร บางคนอาจจะคิดว่าการมีหูทิพย์คือการรู้เรื่องที่เหล่าสัตว์ต่างๆคุยกัน รู้ว่าฝูงนกคุยอะไรกัน รู้ว่าแมวสองตัวคุยอะไรกัน อันนี้ไม่ขอออกความคิดเห็น แต่การมีหูทิพย์ การมีหูแห่งปัญญาในความหมายนี้ คือสิ่งที่เราได้ยินนั้น เราได้ยินถึงเบื้องลึกของมัน ว่าจริงๆแล้วพูดว่าอย่างไร ซึ่งจริงๆแล้วอาจไม่ตรงกับที่เขาพูดก็ได้ อย่างเช่น เขาชมว่าเราดีเราเก่ง แต่เบื้องลึกของเขา เขาอาจจะพูดว่าเรานี่ห่วยแตกก็ได้ หรือผู้ชายที่หวังได้ในตัวผู้หญิง อาจจะพูดว่าฉันรักเธอคนเดียวนะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาพูดเช่นนี้กับ 4-5 คนมาแล้วก็ได้ หรือลูกน้องที่ชอบยกย่องชมเชยสรรเสริญเจ้านายว่าดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ แท้จริงคือการสอพลอ หรือบางคนคำพูดที่เขาพูดออกมานั้นจะหวานหยดย้อยปานน้ำผึ้ง ซึ่งคนฟังที่เป็นคนหูธรรมดาธรรมดาฟังแล้วจะเคลิบเคลิ้มและคล้อยตาม ในขณะที่คนฟังที่มีหูทิพย์ มีหูแห่งปัญญาจะฟังออกว่าคำพูดนั้นคือคำพูดที่เป็นน้ำผึ้งเคลือบยาพิษ หรืออย่างเช่นบางคนคำพูดของเขาอาจจะห้วนและกระด้าง คนที่เป็นคนหูธรรมดาธรรมดาจะไม่ชอบฟัง เพราะเหมือนดั่งยาขม ในขณะที่คนที่มีหูทิพย์มีหูแห่งปัญญาจะฟังออกว่านั่นเป็นคำพูดที่เป็นยาขมอมน้ำผึ้ง สิ่งที่เราได้ยินมากที่สุดในแต่ละวันก็คือการโฆษณาชวนเชื่อ การโฆษณาเกินจริง เช่นบอกว่าอาหารเสริมตัวนี้กินแล้วจะป้องกันโควิดได้ จะไม่เป็นมะเร็ง ซึ่งคนฟังที่เป็นคนหูธรรมดาธรรมดาก็จะหลงเชื่อ ควักเงินไปอุดหนุนเขามากมาย จนเขากลายเป็นเศรษฐี เหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะคนเรามีหูธรรมดาธรรมดาฟังไม่ออกว่านั่นเป็นการหลอกลวงชัดๆ มัวแต่ไปยึดถือที่ตัวคนพูด ลืมเรื่องกาลามสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเอาไว้ อะไรไม่ว่ากลายเป็นเราเสียรู้ การเสียอะไรไม่เจ็บใจเท่ากับการเสียรู้ นอกเสียจากว่าเราจะร้องเพลงที่ว่า รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก งั้นก็แล้วกันไป อีกประการหนึ่งในการร่วมอบรมสัมมนา ทุกคนมีสิทธิ์ได้ฟังเท่าๆกัน คนมีหูทิพย์ คนมีหูแห่งปัญญา ออกมาแล้วสามารถนำเนื้อหาส่วนหนึ่งที่ดีๆ ไปใช้ในการประกอบธุรกิจ ในขณะที่คนหูธรรมดาธรรมดาออกมาแล้ว ถามว่าได้อะไรไหม ตอบว่าได้ ได้กินกาแฟอร่อยๆ ดังนั้นการรับฟังสิ่งต่างๆ ทุกคนได้รับฟังเท่าๆกัน แต่การรับฟังด้วยการมีหูทิพย์ ด้วยการมีหูแห่งปัญญา กับคนไม่มีหูทิพย์ ไม่มีหูแห่งปัญญา แตกต่างโดยสิ้นเชิง คนมีหูทิพย์คนมีหูแห่งปัญญา ชีวิตย่อมประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะมั่งมี อย่างน้อยก็ไม่ยากจน และสำคัญกว่านั้น ชีวิตจะมีความสุข เพราะเขารู้จักใช้หูฟังธรรมเป็นประจำ ด้วยความปรารถนาดีจากก.พรพรรณขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติในการรับชม หากท่านเห็นว่าบทความนี้พอมีสาระประโยชน์บ้าง โปรดกรุณาแชร์ต่อไปยังญาติสนิทและมิตรรักของท่าน เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ที่ดีๆให้แก่กัน อันเป็นธรรมทาน แค่แชร์ท่านก็ได้บุญแล้ว อีกทั้งกรุณากดติดตามด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง สวัสดี